ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กลุ่มจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ได้ใช้เวลาว่างในวันหยุดทำกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ โครงงานคุณธรรม ปลูกจิตอาสา ช่วยเยียวยาคนรอบข้าง สร้างเครือข่ายปันน้ำใจสู่สังคม โดยใช้รูปแบบจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดับเบิลยู เอ็น วาย Model เป็นกิจกรรมที่กลุ่มจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต ไปพูดคุยให้กำลังใจ ทำความสะอาดที่อยู่อาศัย นำข้าวสารอาหารแห้ง สิ่งของที่จำเป็น ซึ่งได้จากการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ บางครั้งหากไม่ได้ทำบุญตักบาตร จะมีการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนนักเรียนครู ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ ซึ่งจากการลงพื้นที่ทำกิจกรรม พบว่าผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ที่มีปัญหาความปวดเมื่อยตามร่างกาย จึงได้ผลิตน้ำมันไพล และผู้พิการที่ไม่สามารถเดินได้ จึงได้ผลิตกายอุปกรณ์ เพื่อช่วยให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น พร้อมทั้งมอบดินจามจุรี เพื่อนำไปปลูกผักไว้รับประทาน จากการลงพื้นที่ทำให้พวกเราทราบว่ามีผู้ยากไร้ในชุมชนวังน้ำเย็นเป็นจำนวนมาก ในการทำโครงงานครั้งนี้เราจึงสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน ในการอบรมให้ความรู้เรื่อง การทำกิจกรรมจิตอาสาให้กับเครือข่าย หลังจากสร้างการรับรู้แล้ว เมื่อลงพื้นที่ทำกิจกรรม ก็มีการลงพื้นที่ทำร่วมกัน เพื่อปลูกจิตอาสาให้กับนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ
ค่ะและเนื่องจากกลุ่มจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ยังไม่สามารถลงพื้นที่ช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงค่ะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างเครือข่าย เพราะเนื่องจากอำเภอวังน้ำเย็นเนี่ยเป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ มีในหลาย ๆ ตำบล เราจึงสร้างเครือข่าย เพื่อที่จะพัฒนาจิตอาสา แล้วก็ทำความดีต่อไปเรื่อย ๆ กระจายความช่วยเหลือให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกที่ได้จากการมาออกเอ่อทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ ก็คือสำหรับตัวหนูก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าแบบว่าเราได้มาดูมารู้ความเป็นอยู่ของคนพิการ คนยากไร้ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง วันแรกที่มานะคะแบบว่าน้ำตาไหลมากเลยค่ะว่าเห็นกับข้าวที่เขากินกับแววตาของเขาที่แบบว่าเขาดูแบบเขาดูไม่มีจริง ๆ ค่ะ
ชมรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดูแลผู้ยากไร้ในชุมชน จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่น จัดตั้งชมรมชักชวนเพื่อนๆ จิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม เพราะเห็นถึงความสำคัญของปัญหาสังคมในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนส่วนใหญ่มักใส่ใจกับเทคโนโลยีและเครื่องมือสื่อสาร จนทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัย ความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างลดน้อยลง อีกทั้งยังมีคนที่ขาดโอกาสทางสังคม ต้องการกำลังใจและความช่วยเหลือ ดังนั้น กิจกรรมชมรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต จะเป็นกิจกรรมที่ปลูกจิตสำนึกให้กับน้องๆเยาวชน ที่มีจิตอาสาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาทำความดีด้วยหัวใจ ออกไปดูแลผู้ยากไร้ในชุมชน
กิจกรรมจิตอาสาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เอาของมามามอบให้กับผู้ยากไร้ใช่ไหมครับคือด้วยความที่ผมโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต้องเอ่อเลี้ยงดูน้องๆแบบตั้งแต่แรกเกิดอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยมีเอ่อคุณตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบว่าเอ่อหูไม่ได้ยินแล้วก็เดินไม่ได้ครับ แล้วการที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาตรงเนี้ยเป็นการที่เอ่อเหมือนได้เรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์จากการดูแลคุณตาเนี่ยมาเอ่อดูแลผู้ยากไร้ในเอ่อการทำกิจกรรม แล้วก็ยังได้เอาเอ่อความรู้จากการทำกิจกรรมเนี่ยไปกลับไปดูแลคุณตาด้วยครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ได้มาทำกิจกรรมเนี้ยก็คือเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็นอกจากจะเอ่อมอบนอกจากจะเข้าไปมอบสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยพูดให้กำลังใจหรือแม้แต่กระทั่งการทำกิจกรรมกายอุปกรณ์หรือว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆเนี่ยก็ยังทำให้ผมเนี่ยได้รับประสบการณ์จากการทำงานเป็นทีมการประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ
การดูแลช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนของชมรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมโดยส่วนรวม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับชุมชน และพวกเราจะทำความดีเพื่อสังคมต่อไป
จ้า
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานไปนานๆค่ะ
จ้า
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลุ่มจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตจะมาเยี่ยมคุณตาคุณยายอีกนะคะ
จ้าขอบใจมากเลยจ้าเหมือนกันเนี่ย เรียนหนังสือเก่งๆทุกคนลูก
คุณใจมาก
จ้า
ลูกหลานไม่ว่าเจริญนะอย่าเจ็บ
จ้าหลาน
ไม่ทำน้ำตาซึม
อย่าไข้นะลูกนะลูก